เออสิริกูฟังแล้วก็สลดใจเว้ย ใส่บาตรทุกวันดันตกนรกได้ไงวะ
อะไรนะหลวงพี่สุธีคนทำบุญใส่บาตรทุกวันตกนรกได้ไงไม่น่าเชื่อเหรอมีด้วยเหรอในโลกนี้
มีสิสิริ คนบ้านเดียวกันน่ะนิสัยไม่เหมือนกันหรอก คนที่ทำบุญใส่บาตรทุกวันแต่จิตใจไม่ดีทำบาปก็มี แต่บางคนไม่ได้ใส่บาตรคอยทำครัวได้ไปสวรรค์ก็มี ปฏิบัติธรรมอาจจะไปนิพพานก็มี ฉะนั้นอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย ตายไปไม่ไปที่เดียวกันหรอกในบางครั้งนะตามที่รู้ๆมา
นี้ทำไมหลวงพี่พระมาบิณฑบาตแล้วทำไมยืนหน้าบ้านทำไมไม่ยืนที่บันไดบ้านเป็นเพราะอะไรหนูก็อยากรู้เหมือนกันแหละเออหลวง
เขาถือมาจากเรื่องที่จะให้เองเล่านี่แหละ ก็เพราะว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านไปยืนที่หัวบันไดไปเจอนกกระเรียนกินลูกแก้ว ตั้งแต่นั้นมาพระเขาก็จะต้องยืนที่รั้วไม่จำเป็นจะยืนที่หัวบันไดหรอก เออสิริกูจำเป็นต้องพูดจากับมึงไม่เพราะเดี๋ยวคนจะสงสัยไปอีกแบบหนึ่ง
พี่ไม่ต้องพูดเพราะเพราะกะสิริก็ได้เพราะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเออหลวงพี่เออหลวงพี่ดีใจมากเลยสองวันเฉพาะใน YouTube มีคนดูต้องสามหมื่นคนไม่นับใน Facebook ใน Instagram
เออ มึงรู้ได้ยังไง มีหลักฐานอะไร เอามาดูหน่อยหน่อยสิมีคนดูเลยถึงสองสามหมื่นคน โอ้กูรู้ก็ภูมิใจตายเลยเนี่ย ไหนเอามาอวดกันหน่อยดิ ว่าคนดูเยอะขนาดนั้นได้ยังไง มีอะไรเป็นหลักฐาน
ในช่วงนี้นิทานชาดกมีคนดูหกแสนสองเมื่อวานวันนี้เพิ่มเป็นหกแสนหกเด็กสุพรรณนี้แปดแสนคนและมีผู้ติดตามช่องหนึ่งสองพันสองช่องหนึ่งสองศูนย์ศูนย์เก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์กว่าคนและติดตามดูเรา
เออดีเราจะได้สอนโยมอีกทางโยมเขาก็พากันแชร์ไป เฟซบุ๊กเขาว่ามีคนติดตามเรามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ของเรานะมีคุณภาพมากเขาบอกมัน มึงดูข้อคอมเมนต์ส่งข้อความมาให้กูดูเพียบเลยเนี่ย
สาธุค่ะหลวงพี่สุธีหนูก็มีกำลังใจในการอ่านในการเผยแผ่หนูยินดีช่วยหลวงพี่ดินดีด้วยหรือพระศาสนาคนจะได้รู้ธรรมะมากขึ้นขอบกลับขอบพระคุณผู้ติดตามและรับชมนิทานชาดกของหลวงพี่สุธีและสิริมากเลยนะครับขอบคุณมากค่ะ
เออเอาเหอะมึงเล่าไปเหอะว่าทำไมคนใส่บาตรแล้วตกนรกได้ยังไง คนเขาอยากรู้แหละไม่อยากฟังมึงฝอยมากแหละ
ให้พระครูพิพัฒน์วุฒิกร พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระเถระชื่อติสสะผู้เข้าถึงสกุลนายช่างแก้วตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าผู้สนิทสนมกับสกุลได้รับอุปการะจากสกุลนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลส่งแก้วให้นายช่างเจียระไนได้ยินว่าพระเถระนั้นฉันพัดอยู่ในสกุลของนายมณีการผู้หนึ่งสิ้นหนึ่งสองปี ภรรยาและสามีในสกุลนั้นตั้งอยู่ในฐานะเพียงมารดาและบิดาปฏิบัติพระเถระแล้วอยู่มาวันหนึ่งนายมณีการกำลังนั่งหั่นเนื้อข้างหน้าพระเถระในขณะนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงส่งแก้วมณีดวงหนึ่งไปด้วยรับสั่งว่านายช่างจงขัดและเจียระไนแก้วมณีนี้แล้วส่งมานายมณีการรับแก้วนั้นด้วยมือทั้งเปื้อนโลหิตวางไว้บนเขียงแล้วก็เข้าไปข้างในเพื่อล้างมือแก้วมณีหายนายช่างสืบหาคนเอาไปก็ในเรือนนั้นนกกระเรียนที่เขาเลี้ยงไว้มีอยู่นกนั้นกลืนกินแก้วมณีนั้นด้วยสำคัญว่าเนื้อเพราะกลิ่นโลหิตเมื่อพระเถระกำลังเห็นอยู่เทียว นายมณีการมาแล้วเมื่อไม่เห็นแก้วมณีจึงถามภริยาธิดาและบุตรโดยลำดับว่าพวกเจ้าเอาแก้วมณีไปหรือเมื่อชนเหล่านั้นกล่าวว่ามิได้เอาไปจึงคิดว่าชรอยพระเถระจักเอาไปจึงปรึกษากับภริยาว่าแก้วมณีชรอยพระเถระจักเอาไปภริยาบอกว่าแน่นายนายอย่ากล่าวอย่างนั้นที่ฉันไม่เคยเห็นโทษอะไรอะไรของพระเถระเลยตลอดกาลประมาณเท่านี้ท่านย่อมไม่ถือเอาแก้วมณีแน่นอนจุดนายมณีการถามพระเถระว่าท่านขอรับท่านเอาแก้วมณีในที่นี้ไปหรือพระเถระเราไม่ได้ถือเอาดอกอุบาสกนายมณีการท่านขอรับในที่นี้ไม่มีคนอื่นท่านต้องเอาไปเป็นแน่ขอท่านจงให้แก้วมณีแก่ผมเถิดเมื่อพระเถระนั้นไม่รับเขาจึงพูดกับภริยาว่าพระเถระเอาแก้วมณีไปแน่เราจักดีท่านถามท่านภริยาตอบว่าแน่นายนายอย่าให้พวกเราฉิบหายเลยพวกเราเข้าถึงความเป็นทาสเสียยังประเสริฐกว่าก็การกล่าวหาพระเถระผู้เห็นปานนี้ไม่ประเสริฐเลยช่างแก้วทำโทษพระติสดเถระเพราะเข้าใจผิดนายช่างแก้วนั้นกล่าวว่าพวกเราทั้งหมดด้วยกันเข้าถึงความเป็นทาสยังไม่เท่าค่าแก้วมณีดังนี้แล้วจึงถือเอาเชือกพันศีรษะพระเถระขันด้วยท่อนไม้โลหิตไหลออกจากศีรษะหูและจมูกของพระเถระหน่วยตาทั้งสองได้ถึงอาการทะเล้นออกท่านเจ็บปวดมากหนึ่งก็ล้มลงนอภาคพื้นนกกระเรียนมาด้วยกลิ่นโลหิตดื่มกินโลหิตหนึ่งเวทนาถึงซึ่งเวทนา ช่างแก้วเตะนกกระเรียนตายแล้วจึงทราบความจริงขณะนั้นนายมณีการจึงเตะมันด้วยเท้าแล้วเขี่ยไปพลางกล่าวว่ามึงจะทำอะไรหรือด้วยกำลังความโกรธที่เกิดขึ้นในพระเถระนกกระเรียนนั้นล้มกลิ้งตายด้วยการเตะทีเดียวเท่านั้นพระเถระเห็นนกนั้นจึงกล่าวว่าอุบาสกท่านจงผ่อนเชือกพันศีรษะของเราให้ย่อนก่อนแล้วจงพิจารณาดูนกกระเรียนนี้ว่ามันตายแล้วหรือยังลำดับนั้นนายช่างแก้วจึงกล่าวกับท่านว่าแม้ท่านก็จักตายเช่นนกนั่นพระเถระตอบว่าอุบาสกแก้วมณีนั้นอันนกนี้กลืนกินแล้วหากนกนี้จักไม่ตายไซข้าพเจ้าแม้จะตายก็จักไม่บอกแก้วมณีแก่ท่านช่างแก้วได้แก้วมณีคืนแล้วขอขมาพระติสดเถระเขาแหวะท้องนกนั้นพบแก้วมณีแล้วงกงันอยู่มีใจสลดหมอบลงใกล้เท้าของพระเถระกล่าวว่าขอพระผู้เป็นเจ้าจงอดโทษแก่ผมผมไม่รู้อยู่ทำไปแล้วพระเถระอุบาสกโทษของท่านไม่มีของเราก็ไม่มีมีแต่โทษของวัฏฏะเท่านั้นเราอดโทษแก่ท่านนายมณีการท่านขอรับหากท่านอดโทษแก่ผมไซท่านจงนั่งรับภิกษาในเรือนของผมตามทำนองเถิดพระเถระเห็นโทษของการเข้าชายคาเรือนพระเถระกล่าวว่าอุบาสกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะไม่เข้าไปภายในชายคาเรือนของผู้อื่นเพราะว่านี้เป็นโทษแห่งการเข้าไปภายในเรือนโดยตรงตั้งแต่นี้ไปเมื่อเท้าทั้งสองยังเดินไปได้เราจะยืนที่ประตูเรือนเท่านั้นรับภิกษาดังนี้แล้วสมาทานธุดงค์กล่าวคาถานี้ว่าพัดในทุกสกุลสกุลละนิดหน่อยอันเขาหุงไว้เพื่อมุนีเราจะเที่ยวไปด้วยปลีแข่งกำลังแข่งของเรายังมีอยู่ก็แลพระเถระครั้นกล่าวคาถานี้แล้วต่อกันไม่นานนักก็ปรินิพพานด้วยพยาธินั้นนั่นเองคนทำบาปกับคนทำบุญมีคติต่างกันนกกระเรียนได้ถือปฏิสนธิในท้องแห่งภริยาของนายช่างแก้วนายช่างแก้วทำกาละแล้วก็บังเกิดในนรกภริยาของนายช่างแก้วทำกาละแล้วเกิดในเทวโลกเพราะความเป็นผู้มีจิตอ่อนโยนในพระเถระภิกษุทั้งหลายทูลถามอภิสัมปรายภพของชนเหล่านั้นกับพระศาสดาพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสัตว์บางจำพวกในโลกนี้ย่อมเกิดในครรภ์บางจำพวกทำกรรมลามกย่อมเกิดในนรกบางจำพวกทำกรรมดีแล้วย่อมเกิดในเทวโลกส่วนผู้ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพานดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่าอนาสวา ชนทั้งหลายบางพวกย่อมเข้าถึงครรภ์ผู้มีกรรมลามกย่อมเข้าถึงนรกผู้มีกรรมเป็นเหตุแห่งสุคติย่อมไปสวรรค์ผู้ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพานในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล
ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เมื่อก่อนจะตัดสินใจอะไรก็ตามถ้าเราไม่แน่ใจ เราจะไปพึ่งมีความเข้าใจผิดว่าคนนั้นผิดคนนั้นถูก ให้เราตั้งสติให้ดีก่อนอย่าเป็นคนที่ผีผลามหรือเป็นคนที่ใจร้อน ทำให้เกิดโทษแก่เราได้ ดังในมณีการช่างแก้ว ถ้าเกิดว่าตั้งสตินิดเดียวไม่ทำลายพระก็จะไม่ตกนรกทำบุญมาต้องสองปี ภรรยานายช่างแก้วก็ใส่บาตร กลัวบาปกลัวกรรมเห็นป่าเราตายแล้วก็ได้ไปสวรรค์ พระเถระก็ท่านบอกว่าเป็นกรรมอย่างหนึ่งของท่านเป็นกรรมของวัฏฏะที่ท่านจะต้องมาถูกทำลายอย่างเนี้ย ท่านก็นิพพาน แต่ท่านก็ได้อธิษฐานว่า เราจะไม่เข้าไปบิณฑบาตที่หน้าบ้านหรือเข้าชายคาอีก ฉะนั้นพระปัจจุบันนี้ก็จะไม่ค่อยเข้าไปชายคาบ้านญาติโยมเหมือนกับพระเถระที่วัดติสสะ ส่วนมากแล้วก็จะยืนอยู่ที่นอกรั้ว ยกเว้นว่าญาติโยมเขาจะนิมนต์ให้เข้าไปใกล้บ้านก็จะเข้ากันนี่ก็เป็นประเพณีอันหนึ่งที่มาจากพระปัจเจกพุทธเจ้าฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดีว่าเราทำบุญทำกุศลใส่บาตรทำบุญต้องมีจิตใจที่ดีงาม บุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนายช่างแก้ว ก็คงจะพ้นจากนรกแล้วก็คงจะได้มาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือเป็นผู้ที่มีศรัทธาเป็นผู้ที่มีศีล ก็พอเป็นคนที่ทำดีไว้มากมาย จะเห็นได้ว่าขนาดขอขมาต่อพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ยกโทษให้ ยังไม่พ้นกรรมในนรกเลย เนื่องจากว่าท่านไปทำร้ายพระอรหันต์นั่นเองเพราะพระเจพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ ไปทำร้ายพระอรหันต์เขาเนี่ยมันมีบาปมันก็ไม่เหมือนกับ ทำร้ายคนธรรมดาฉะนั้นผู้ที่ได้ปฏิบัติธรรมจนที่สุดแข่งกันแห่งการเป็นบรรพชิตแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่มีคุณมากใครทำดีก็มีคุณกับท่านมากคุณแก่เรามาก ใครทำไม่ดีก็มีโทษมากเหมือนกันฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระท่านก็ใช้กรรมเหมือนกัน โยมก็ใช้กรรมเหมือนกันแต่ภรรยาของช่างแก้วเนี่ยไม่ได้ทำบาปอะไรเลยก็มีแต่ห้าม แล้วก็ใส่บาตรตายแล้วจึงได้ไปสวรรค์แต่ก็ไม่แน่ว่าลูกของนายช่างแก้วเนี่ย จะไปเกิดเป็นอะไรในนั้นเขาก็ไม่ได้บอกน่าจะเป็นคนที่มีศรัทธา ไม่น่าเชื่อเลยว่าชาติก่อนพ่อ ซึ่งฆ่านกกระเรียนซึ่งเป็นลูกนั่นเอง พอด้วยความโกรธ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เราได้รู้ถึงความเป็นไปของคนแต่ละคนในครอบครัว ว่าเกิดมาเนี่ยไม่ได้ว่าไปสวรรค์ทั้งหมด ก็เจอกันชั่วคราวแล้วก็แยกไปตามบุญตามกรรมนั่นเองฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เราก็จะต้องทำความดีไว้นะทำบุญทำกุศลสร้างความดีไว้ ให้ทานรักษาศีลสวดมนต์เจริญภาวนา บุญก็จะติดตามตัวเราไปให้เราได้มีแต่ความสุขความเจริญ แต่ว่างๆก็มาสวดมนต์ที่หน้าหลวงพ่อโตนะโยมเช้าก็ประมาณตีสี่ครึ่งตอนเย็นก็ประมาณห้าโมงเย็นสิบห้านาทีเป็นต้นไป หรือโยมจะสวดมนต์อยู่ที่บ้านก็ได้ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับเทวดาเทวดาก็รัก หรือเราท่องไปไม่มีใครได้ยินมี พวกนกพวกหนูตุ๊กจิ้งจกตุ๊กแกได้ยินเขาก็ได้บุญเหมือนกัน แค่เขาได้ยินก็เป็นอุปนิสัยแก่เขาฉะนั้น มันได้บุญทางนั้นถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นในการทำความดีของเราแต่เราเทวดาเขารู้ หรือญาติที่ตายไปแล้วเราแผ่เมตตาเขาไปเกิดที่ไหนเนี่ยก็มีเทวดาในชั้นต่างๆเนี่ยบอกต่อๆกันไป ก็ขออนุโมทนาญาติโยมได้ฟังจนกระทั่งจบและเราก็จะมี นิทานชาดกเรื่องใหม่ๆมาให้ญาติโยมได้ทราบถึงในบ้าน บางทีโยมไม่ต้องไปวัดก็ได้เดี๋ยวอาตมาส่งมาทางเฟซทางไลน์ทาง ยูทูบ และโยมก็อย่าลืมนะโยม ได้แชร์แชร์กันไป มีลูกมีหลานมีกี่กลุ่มเราก็สามารถจะได้บุญได้ด้วยการแชร์ ลูกหลานญาติพี่น้องได้ฟังเรื่องของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเรื่องจริงในพระไตรปิฎก เขาจะเกิดศรัทธาเกิดความเลื่อมใสจิตใจอ่อนโยน เขาก็จะมาเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อเราเป็นการเปลี่ยนแปลง จิตใจของเขาที่โหดร้ายทำให้มีจิตใจที่อ่อนโยนมีศรัทธามีความเลื่อมใสได้ ฉะนั้นญาติโยมก็แชร์แชร์กันต่อๆไปบอกต่อๆกันไปอาตมาก็มีหน้าที่ ค้นคว้าธรรมะในพระไตรปิฎกในพระธรรมบท มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ฟังได้เข้าใจโยมไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปศึกษาไม่ต้องค้นคว้าหรอก แค่เปิด โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ฟังทำงานไปด้วยฟังไปด้วย ก็ได้ประโยชน์ แล้วก็อย่าลืมอะไรที่พอรู้ก็สอนลูกหลานพ่อแม่ญาติพี่น้อง จะได้บุญได้กุศลต่ออีกนะโยม เพราะว่านานๆเราจะได้มาสู่โลกที่เราอยู่นี่อีกมันนานแสนนาน เช่นเราทำไม่ดีเราก็ตกนรกไปนานแสนนานเป็นล้านๆปี หรือเราทำความดีไว้ตายไปแล้ว เราก็ไปอยู่บนสวรรค์อีกนานแสนนานเหมือนกันนะโยมนะ